สนับสนุนโดย Air Carrier Copper สิบเอ็ด ล้ำกว่าเดิม สั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
ช่วงนี้กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะไปติดตามกันต่อเลยค่ะสำหรับการแถลงพรรคแปดพรรคร่วมรัฐบาลนะคะที่พรรคก้าวไกลค่ะ
ต่อพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องที่ทุกท่านให้ความสนใจ ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ต้องขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพนะครับคณะเจรจาเรา ทั้งสองฝ่ายซึ่งประกอบด้วยท่านเลขาธิการพรรคท่านรองหัวหน้าพรรคทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็มีการปรึกษาหารือกัน มาตลอดนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็ไม่เป็นทางการ นะครับโดยส่วนใหญ่ไม่เป็นทางการ สิ่งจริงที่ได้รับ ในการนำเสนอต่อที่ประชุมของระดับหัวหน้าพรรคในวันนี้ก็เป็นเพียงการแจ้งทราบถึงความก้าวหน้า ของการพูดคุยกันนะครับ โดยสรุปนะครับคณะเจรจาทั้งสองฝ่ายก็ ยอมรับให้เกียรติซึ่งกันและกันในเรื่องของกระบวนการการทำงาน โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเองนะครับเป็นพรรคที่มีความหลากหลายนะครับมีความผสมผสานของผู้ที่เข้ามาทำงานทางด้านการเมืองของพรรคเพื่อไทยค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มีความเห็นต่างเยอะมาก กระบวนการการทำงานภายในของพรรค นะครับที่ต้องอาศัยตัวข้อบังคับพรรค มันจึงเป็นความสำคัญนะครับต้องขอบคุณคณะทำงานทางพรรคก้าวไกลนะครับท่านหัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้ให้ความสำคัญตรงนี้และยอมรับว่ากระบวนการการภายในของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องฟัง ความคิดเห็นในตรงนั้น นะครับพรรคเพื่อไทยเองก็เลยนำเรียนต่อที่ประชุมว่า จะเข้าสู่กระบวนการการพิจารณาของ พรรคนะครับซึ่งเป็นกระบวนการภายในในวันที่สามคือวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีการนำข้อเสนอ นะครับจากคณะเจรจานะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับนำเข้าสู่การปรึกษาหารือในที่ประชุมของสสพรรคและก็กรรมการบริหารพรรค ซึ่งเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพครับเจตจำนง ในการทำตรงนี้เนี่ยมุ่งผลสำฤทธิ์คือเรายังยึดมั่นในเจตนารมณ์ที่เราจะ เป็นฝ่ายประชาธิปไตยที่จะตั้งรัฐบาลของพี่น้องประชาชนให้ได้นะครับ เรายังยึดมั่นในแนวนี้อยู่นะครับ ยังยืนยันว่าเราจะร่วมมือกัน จัดตั้งรัฐบาลของฝ่ายประชาธิปไตยรัฐบาลของพี่น้องประชาชนให้ได้เพราะฉะนั้น ในการพิจารณาในการพูดคุยกันในพรรคเพื่อไทยเราถือแนวนี้เป็นหลัก เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เป็นหลักเพื่อประโยชน์ของทุกฝ่ายนะครับทุกพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้อง ไม่ใช่เพราะพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลนะครับพวกเราแปดพรรคเองก็ถือว่าเป็น พรรคร่วมที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันถ้าผลการพูดคุยผลการเจรจาที่เป็นข้อสรุปสุดท้ายเนี่ย ไม่เป็นไปตามที่พี่น้องประชาชนคาดหวังเนี่ยมันก็กระทบต่อพรรคร่วมการจัดตั้งรัฐบาลทั้งแปดพรรค เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพครับพรุ่งนี้ก็จะมีข้อสรุปที่มั่นใจว่าเป็นประโยชน์กับการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันและก็ทำงาน ในฐานะรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่พรรคเพื่อไทยนะครับก็ยังยืนยันครับว่าวันนี้ใช้เวลาไปสองชั่วโมงมีประโยชน์มากนะครับเป็นการหารือที่มีเอกภาพแล้วก็เอาประชาชนมาเป็นตัวตั้งแล้วก็ยืนยันด้วยกันทั้งแปดพรรคตรงนี้ว่ายังมีความปรารถนาดีนะครับแล้วก็มีความตั้งใจที่จะร่วมมือในการจัดตั้งรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนที่รอไม่ได้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับก็คงจะมีประเด็นสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนผ่านเพื่อนๆสื่อมวลชนประมาณเท่านี้ครับก็คงจะเดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารร่วมกันก็คงมีโอกาสได้พูดคุยกันต่อแต่ว่าถ้าตอนนี้พี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามก็คงจะพอ พูดคุยกันได้สัก สามสี่ คำถามครับเชิญเลยครับ
ถามว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลยังไม่ข้อสรุปและยังไม่ได้ข้อสรุปคืออยู่ในกระบวนการนะครับตามที่ผมได้นำเรียนไป คือคณะเจรจาเนี่ยก็พูดคุยก็มีแนวทางออกมา ซึ่งคณะเจรจาเองก็กลับสู่กระบวนการของพรรคก็จะเป็นข้อสรุปสุดท้ายเมื่อ เมื่อเพื่อไทยเองได้ ได้เข้าสู่กระบวนการของพรรคคือประชุม สมาชิกซึ่งเป็นสสนะที่จะต้องเป็นผู้ลงมติแล้วก็กรรมการบริหารพรรคในพรุ่งนี้นะครับ
ก็คือรอผลการลงมติของพรรคเพื่อไทยก่อนใช่ไหมคะถึงจะแจ้งให้พรรคก้าวไกลทราบ
ใช่ครับ
ซึ่งเราเองในส่วนของก้าวเองถ้าก้าวไกลเองนะคะรับได้หรือเปล่าคะกับการที่ว่าจะต้องรอไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะเลือกวันที่สี่แล้ว
มันก็ไม่ได้รอไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราให้เกียรติพรรคเพื่อไทยแล้วก็รอความชัดเจนจากทางพรรคเพื่อไทยก็ยังยังพอมีเวลาอยู่ครับมันปกติแล้วทุกอย่างมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนไปตอนนี้เราควรไม่ควรที่จะเปิดประเด็นใหม่ครับก็ควรที่จะโฟกัสในเรื่องที่มันมีอยู่ณตอนนี้นะครับ
เพราะว่าประชาชนเองก็สับสนว่ามีข่าวก่อนหน้านี้ที่อย่างเพื่อไทยก็บอกว่า เราไม่พรรคก้าวไกลแล้วแล้วเพื่อที่มีการโหวตถ้าหากไม่ได้ก็อาจจะไปโหวตนายกเป็นเป็นเพื่อไทยค่ะตรงนี้มีการคุยไหมคะเพราะว่าประชาชนเองก็สับสนกับข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้
ครับก็อันอันนี้ก็ถ้าทำให้พี่น้องประชาชนสับสนก็ต้องขออภัยแต่จริงๆแล้วเราอย่างที่บอกมีความปรารถนาดีมีความตั้งใจจริงนะครับในการที่จะรีบจะตั้งรัฐบาลแล้วก็แก้ไขให้กับปัญหาพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นการย้ำคำตอบที่เพิ่งเพิ่งตอบไปคำถามเมื่อกี้ว่าตอนนี้เราอย่าเพิ่งเปิดประเด็นใหม่เลยครับเพราะว่ามันกระทบกับการเจรจาก็ดีมันสร้างความสับสนให้กับสังคมก็ดีผมก็เห็นด้วยกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ คิดว่าสิ่งที่ควรจะเป็นโฟกัสก็คือการให้เกียรติกับพรรคเพื่อไทยให้มีการประชุมของวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็รอฟังอุปันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับในส่วนของผม
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่พรรคก้าวไกลนะคะคุณผู้ชมวันนี้มีการประชุมพูดคุยกันของหัวหน้าแปดพรรคร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะก็พูดคุยกันทั้งในเรื่องของการทำงานแล้วก็ประเด็นสำคัญที่ทุกฝ่ายจับตาอยู่นะคะว่าการพูดคุยกันระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยในประเด็นตำแหน่งประธานรัฐสภานั้นจะเป็นอย่างไรนะคะเมื่อสักครู่นี้การแถลงจากทางนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ย้ำนะคะว่าที่ผ่านมามีการพูดคุยกันในระดับของคณะกรรมการเจรจาของทั้งสองพรรคนะคะก็คือตำแหน่งเลขาธิการพรรคแล้วก็รองหัวหน้าพรรคพูดคุยกันมาโดยตลอดค่ะล่าสุดตอนนี้การพูดคุยในตำแหน่งประธานรัฐสภายังอยู่ในกระบวนการนะคะซึ่งด้วยข้อบังคับของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะนำเอาข้อเอ่อพูดคุยจากวงเจรจานำไปสู่การพูดคุยกันในที่ประชุมของพรรคเพื่อไทยวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นการพูดคุยกันในส่วนของคณะกรรมการบริหารพรรคแล้วก็สสด้วยเพื่อหาข้อสรุปร่วมกันก็ต้องจับตานะคะคุณผู้ชมเพราะว่าวันพรุ่งนี้สามกรกฎาคมจะมีรัฐพิธีในการเปิดประชุมสภานะคะแล้วก็วันรุ่งขึ้นสี่กรกฎาคมค่ะก็เป็นวันกำหนดนัดหมายในการลงมติเลือกประธานสภาและรองประธานสภานั่นเองค่ะ
ค่ะคุณวิธาก็ยืนยันนะคะว่ายังคงมีเวลานะคะในการพิจารณาแล้วก็ต้องรอติดตามกันในวันพรุ่งนี้ต่อไปด้วยและช่วงนี้ค่ะอยากจะเชิญชวนผู้ชมนะคะร่วมติดตามมหกรรมช้อปปิ้งครั้งใหญ่ที่ลดสูงสุดมากถึงร้อยละแปดสิบค่ะ